วันนี้เรามาโซโล่เดี่ยวดูมั่งนะฮะ อืม ไม่รู้ว่าเกมนี้มันเหมาะกับการเล่นคนเดียวหรือเปล่านะฮะ ผมเห็นหลายๆที่เขาก็ต้องลงเป็นตี้หรือเล่นหลายๆคนกันนะฮะ หรือว่าเล่นคนเดียวมันจะยากขึ้นไหมหรือง่าย แต่ตามความเข้าใจผมมันน่าจะยากนะ อ่านี่แหละที่ต้องการ ฟรีรูท คนน้อยๆไม่ต้องเยอะ เยอะแล้วตาย เฮ้ยเฮ้ยคนคนคนมันจะเจอเพื่อนแล้ว <laughs> แต่ว่าเขาอยู่ตรงนู้นหรือว่าอยู่ น่าจะอยู่หลังนู้นมั้ง หรือเปล่าวะ เอาเป็นว่าเรารีบรู้รีบไปดีกว่า เอ้าเฮ้ยโอ้ มาถึงก็ได้คอนเทนต์แล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เอาซะเหมือนเตรียมกันเลย แต่ว่าผมขอบอกเลยนะ ไม่มีเตรียม รอบนี้ผมมาคนเดียวจริงๆ ช็อตเด็ดเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอเค เราลงตรงไหนดีที่รู้สึกว่าคนจะน้อยๆและปลอดภัยต่างจากเมื่อกี้ <laughs> เอาตรงนี้แหละใกล้ๆ ผมชอบลงมินๆ รู้สึกว่าคนจะน้อยดี แต่ว่ารู้สึกทุกทีที่รู้สึกว่าคนน้อยนะ แม่งก็จะมีคนตาม เหมือนเมื่อกี้เนี่ย <laughs> รอบนี้ขอนะพอแล้ว ตลกมากไปมันก็คนอาจจะหวังความเก่ง เฮ้ย แต่ไม่มีใครเลย ดีแล้ว สถานที่นี้คือของเรา มั้ง มี ไม่มีแล้ว โอเค มีแต่เราเพียงพูดเดียว <laughs> ครั้งนี้มันจะซ้ำกับ เมื่อกี้ไหม ไม่มีหรอก เออ เขาต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าตอนเล่นกับคนอื่น ไม่รู้พูดไปยังนะ คือ ผมอะไม่รู้เรื่องปืนเลย นี่ถ้าวิ่งมาแล้วเจอแบบตาเมื่อกี้นี่ <laughs> มันจะตลกรอบสองซ้ำซ้อนนะ หรือโง่ซ้ำซ้อน เฮ้ย เมือก นี่มันจะมีทุกอย่างยกเว้นกระสุนใช่ไหม มีปืนมาไม่มีกระสุนมันจะมีประโยชน์อะไรวะ โอ้ย เอาละ ได้เวลาอิคุโซ ทิ้งไปเหอะในเมื่อมันไม่มีกระสุนในปืนนี้ โอเค หนักเปล่าๆ Let's go ด้วยความที่เล่นคนเดียวก็จะขอแบบ หลายคนจะว่าขี้ขลาดก็ได้นะ แต่ว่าเรา survival นี่ เราเล่นคนเดียวเราไม่มีตี้ เราก็จะเข้าไปกลางวงกันแล้วกันนะฮะ ถ้าเล่นคนเดียวหรืออย่างนี้ผมว่าหลีกเลี่ยงการปะทะน่าจะดีกว่า นะฮะ ไม่รู้นะ คนเล่นคนเดียวคนไหนเขาทำยังไงกันผมก็ไม่รู้ ผมไม่เคยเห็นคนเล่นคนเดียวเท่าไหร่อะนะครับ เฮ้ย รถ ประเด็นคือมันขี่ได้หรือเปล่า วิ่งไปหาก่อน นี่ได้ยินเสียงปืนแล้ว น่าจะจากทางนี้ คงไม่ใช่เราหรอกมั้งไกลขนาดนั้น แต่ประเด็นคือรถนี่มันยังไงเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งวิ่งบนถนนแบบเนี้ยเป็นเป้าอย่างดีเลย แล้วมันขี่ได้ไหมนั่นนะ ถ้าเป็นรถมันอยู่โล่งๆแบบนี้น่าจะขี่ได้มั้งในบ้านเป็นรถพังอันนี้น่าจะเป็นรถโล่งๆ เฮ้ยขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้ โอเคไป โอ้โหสะพาน นั่นก็เป้านิ่งชั้นดีนั่นก็ล่อเป้าชั้นดีเหมือนกันนะ เฮ้ยข้างล่าง จะรู้อยู่สักทีดีไหมเนี่ย เอาสักหน่อยก็แล้วกันเนาะโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ ไอ้เอ้ยเจ็บเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใครยิงวะเฮ้ยไม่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 เอาก็ได้ไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งแล้วจ้าไปดีกว่าโอ้โห นี่ฮะไม่งอหลีกเลี่ยงการปะทะดีที่สุดแต่ข้างหน้านี้ก็ ข้างหน้านี้ก็โอ้โหไม่น่าไว้ใจอย่างแรง เสี่ยงหนักกว่าเดิมอีก แล้วรถนี่ก็โคตรจะแรงพรุ่งนี้จะถึงไหมเนี่ย ยังไงครับยังไง นิ่งไหม ตลอดรอดฟังไหม โอเคเยี่ยมต่อไปก็แค่ตรงไปแล้วเลี้ยวไปข้างหน้า เลี้ยวไปทางขวา เอ้ยไม่ใช่เลี้ยวไปทางซ้าย ตรงเข้าวงเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหลุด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 ปุ่มปุ่มปุ่มเฮ้ยปุ่มเอา กดผิด เออมันก็เกิดขึ้นกันได้ครับผมท่านผู้ชม กดผิดกดผิดนี่นี่กดผิดกดผิดผิดทำไมทำไมต้องกดผิดกดปุ่มเป็นบ้าเลยกดผิดทำไมวะทำไมต้องผิดด้วยลงที่ผู้หญิงลงผู้หญิงนี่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 กดผิดเอ้ยไอ้กดทำไมผิดผิดทำไมเล่นตั้งนานไอ้ห่ารู้ตั้งนานไอ้เวรเอ้ยเอาละ mission complete ละเดี๋ยวเวลาลุย ลุยให้เขายิงหรือเรายิงเขาแต่ส่วนใหญ่เราจะตายเพราะเขายิงนะ <laughs> เอ้ยแต่เราก็อยู่กลางวงอีกแล้วไม่เป็นไร เราจะไปไหนดีเนาะ เป้าหมายของเราคือกลางวง ก็ต้องไปถนนเล็กแล้วอ้อมมานี่ดีกว่าโอเค หรืออยู่สะพานปะ วงมันอยู่ตรงนี้อะ เอาเป็นว่าไปเหอะ แต่ว่าทางที่ดีเราไม่ควรวิ่งบนกลางถนนดีกว่าผมก็เพิ่งมาตรัสรู้ ถ้าเกิดเราวิ่งกลางถนนนี่เป็นเป้าใช่ไหมวิ่งในนี้น่าจะดีกว่า ถ้าจังหวะนี้มีคนยิงนี่ตลกเลยเนี่ย อ้าวไม่มีอะไรเอาไว้กบด่านอย่างเดียวตรงนี้ เมื่อกี้มันเห็นรถเฮ้ยคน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 เจอคนละเจอคนละ จะปะทะในสาม สอง หนึ่ง อยู่ตรงไม่ อยู่ในนี้ ถ้าอยู่ในนี้มันเห็นแล้วแล้วมั้งเนี่ยหรือยัง แวบ อันนั้นแน่นิ่งถ้าเกิดเปิดอย่างนี้มันตกใจมันมาแล้ว หรืออยู่ตรงนี้ อยู่ไหนอยู่ในนี้ป่าวะ น่าจะในนี้แหละ ลองดูลองดู เฮ้ยเสียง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 ฝีเท้าเสียงฝีเท้า ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้ๆ นึกออกไปแล้ววะ เออมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันน่าจะเห็นแล้วแต่เรายังไม่เห็นมันอยู่ตรงไหนวะน่ะ ก็ต้องขอบอกก่อนนะว่าหูฟังผมมันไม่ได้เทพขนาดที่ว่าหันได้หรือเห็นขนาดนั้นนะฮะเฮ้ยเสียงกระจกแตก นั่นไงโอ้ได้ มาประเคนให้ถึงที่ อ่ะของที่กูเก็บไว้มึงเอาไปให้หมดเลยและขอให้มึงชนะนะถ้ามึงแพ้กูจะสาปแช่งมึง ผมก็เคยมีความฝันนะฮะผมฝันว่าอยากได้ที่หนึ่งในเกมนี้ครับ แม้มันจะยาวไกล โอเค อยู่นี่ อืม เอาเป็นว่าวิ่งไปตามนี้แล้วกัน ยังไงก็ได้ให้อยู่ตรงกลางวงเข้าไว้ ล็อกขอบขอบไปคนไม่ค่อยเห็นหรอก อืมมังนะ <laughs> เฮ้ยเจอที่ใหม่ แต่ก็โคตรจะไม่น่าไว้ใจ ที่เดิมป่าวะ ไม่ใช่ดิคนละที่กันแน่ๆ อืม อืม เอาละรู้ซะหน่อยแล้วกัน เอ้ย เฮ้ยโอ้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  ถ้ามึงแพ้นะกูจะสาปแช่งมึงเหมือนกัน